เลยเดี๋ยวรวมเงินรวมเงินให้ดีรวมกันคราวนี้อย่าให้เกินอย่าให้ขาดเดิน รวมเงินอ่ะเดินด้วยเดินรวมเงินรวมเงินคราวนี้รวมกันให้ดีอย่าให้เกินอย่าให้ขาดผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาทผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาทผู้ชายเก่งกาจเป็นห้าสิบสตางค์ผู้ชายเก่งกาจเป็นห้าสิบสตางค์สิบบาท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  สิบบาทสิบบาท